อันนี้ก็เริ่มลอกสีแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็คือรื้อยังบ่แล้วนะครับ พอดีช่างรื้อเข้าไปประกอบรถสิส่งอยู่ อันนี้ครับ ยังทันได้รื้อรื้อที่หลังเพราะว่าช่างผมมันหลายนะครับ ช่วงไอ้ยังเช่นคันนี้ว่าสิเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้ ช่างอีกแผนกหนึงบ่ว่างก็ให้อีกแผนกหนึงมาลุยก่อนครับก็สิเหลือเว้นไว้เห็นบ่เว้นไว้แล้วเขาสิมาถอดแล้วก็จังสิมาขูดสีอีกทีหนึง อู่ผมงานมันก็เลยเดินแทบสุขันนะครับส่วนมากนะถ้ามันได้เดินแล้วมันเดินเร็วนะครับอยู่อู่ผมถ้าตอนช่วงจอดแช่ก็คือจอดอีหลีแหละครับ แต่ก็บางช่วงที่ว่าตากแดดก็เป็นช่วงแช่อีกรอบหนึงนะครับช่วงที่ช่วงงานเนาะอันนี้ก็คือเริ่มลุยเลยนะครับนี่เห็นว่าเขาหลอก สร้างมันหลายมันก็ข้าวเดียวนะครับไม่ได้ยุ่งยากอิหยังหลายแผนกมันมีครบสร้างรื้อก็มีประกอบก็มีเนาะ พ่นสีเตรียมพื้นมีเบิดสร้างผมเกือบยี่สิบคนนี่ลีแหละครับลงมาเบื้องรถกลางเว้นอาจจะได้หูยางพอสิส้นกัน นะครับรถไฟก็ดูเอาเด้อครับนี่ นี่บรรยากาศมันนี่ตอนเช้ามันนี่เอ้าให้เบิ่งแหน่จังหน่อย นี่สร้างความเชื่อมั่นให้เจ้าของเอ้ยเจ้าลูกค้านำแน่นี่ อู้ผม ประมาณนี้แหละครับสร้างท่านมาครับสร้างผมมาสายเนี่ยเก้าโมงกว่า อันนี้ครับ ที่อูกล้องวงจรปิดเนี่ยตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยว่าต้องห่วง รักษาความปลอดภัยนะครับ ประมาณสามสิบกว่าตัว เกือบสี่สิบครับต้องบอกว่าเกือบสี่สิบตัวครับ ทุกมุมกล้องนะครับนี่สีซ่องขอหารถทุกคันเลยนะครับเพราะผมพยายามดูแลรถลูกค้าให้ดีที่สุดนะครับ เมื่อนั้นตามเต็นท์นั้นมีกล้องเบิดนะครับเฉพาะในเต็นท์นี่เต็นท์เดียวเนี่ยประมาณสี่ตัวนะครับแล้วก็ข้างหลังพุ่นอีกจะมีอีกเต็นท์หนึ่งนะครับคือมันค่อนข้างสีกว้างครับใหญ่เลยแหละครับที่อูนี่บรรยากาศที่อูมาเนี่ยครับในห้องพ่นก็มีนะครับกล้องมีเบิดครับอยู่ข้างนี่เห็นปะถ้าเนี่ยไปเจ้าก็เห็นกล้องอีกเนี่ย พุ่นอีกพุ่นกล้องนะเห็นปะเต็มเลยอยุดเต้นพุ่นอีกสามตัว หลายคักเลี้ยวรถเข้ามานี่แมนรถนี่ผมพยายามรักษาความปลอดภัยให้ลูกค้าเด้อ มีหยังมันสามารถเอ้ยหยังย้อนได้เบิดเลย โอเคนะครับ